สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พ่อเนสกับ
น้องดิฟฟี่
จะมาเล่นเกมอะไรให้ทุกคนดูนะครับวันนี้พ่อเนสมีเชือกหนึ่งเส้นเลย
กับ ไม้เอาไม้อะไรก็ได้
มาไม้ใช่ เดี๋ยวพ่อเนสจะเอาเชือกนะครับมาทำเป็นวงกลมนะ วงกลมวงกลม
ใช่
วงกลมให้เป็นสองวงแบบนี้ ให้เป็นสองวงแบบนี้นะครับ แล้วพ่อเนสก็จะให้น้องดิฟฟี่เลือกคือ เลือกเป็นวงกลมระหว่างวงกลมอย่างนี้
ชึบ ใช่
เพื่อให้เจอนี่นะเพื่อให้เจอเวลาพ่อเนสดึงเนี่ย ชุบมันจะมัดอย่างนี้ครับมันจะมัดอย่างนี้นะให้เจอแบบนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องดิฟฟี่จะเลือกเจอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพ่อเนส ให้เป็นวงกลมก่อนนะ ได้แล้วครับดิฟฟี่เลือกดูสิ มั่นใจไหมครับ
เงินใจ
ชุบหลุดแล้วครับทุกคน
ไม่ผ่านขออีกตาหนึ่ง
อีกตาหนึ่งนะครับอีกตาหนึ่งนะครับ
มันต้อง
มามีวงกลมสองวงอีกแล้วครับพี่เลือกวงไหน วงนี้เหรอ วึบหลุดอีกแล้วครับทุกคน
จะเลย
<laughs> ทำได้เปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยแล้วกันครับเผื่อมีใครอยากได้ไปเล่นกับ
พี่ปานากับลูกกับหลาน
เดี๋ยวเรามาเฉลยให้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะเฉลยให้นะ ชุบชุบ นี่ครับทุกคน คือมันเลือกอันไหนมันก็ออกนะมันออกได้ทั้งสองอันอันแรกก่อนชุบ อันที่สองอันที่สองอันนี้ ชุบหลุดออกเหมือนกันครับทุกคนแต่พอนี้จะมาเฉลยให้ละกันนะ คือมันสามารถหลุดออกได้ทั้งสองอัน
นี่
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันติดนะให้มันติดเราก็คือจะทำเป็นหมูม้วนธรรมดาเลย แล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ
วงนอกไม่ผ่าน
วงนี้ไม่ติดแต่วงนี้ติดเนี่ยครับวงนี้จะติด แต่ว่านี้จะมาบอกแล้วกันบอกวิธีเฉลยนะเฉลยคือ เชือกจับอย่างนี้นะครับมาคู่ขนานกันเหมือนเดิมเลยปกติเลย ก็มาม้วนหมุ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 น
และทีนี้
นี่นะเฉลยคือตรงนี้นะเฉลยคือตรงนี้นะพลิกมือ
พลิก
ปึ๊บ แล้วก็มาใส่ตรงกลางเหมือนเดิมครับมาใส่ตรงกลางระหว่าง เชือกสองเส้นเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวคำให้ดูนะเชือกใน
ใช่ก็จะหลุดเหมือนกัน มันหลุดได้สองทางอ่ะทุกคน
พูดง่าย
ชุบ
เชือกเชือก
ชุบ ตรงไหนตะกี้ข้างนอกข้างใน
ตรงนี้
เนี่ยครับเป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ